วันนี้จะมาลองตำอินทผลัมดูนะคะ นี่ค่ะ ที่อยู่ เหลือเหลือไว้ให้เห็น <laughs> ลูกไม่ใหญ่ค่ะ ก็เลยไม่ไม่ผ่าครึ่ง ทุกทีเขาจะแบ่งครึ่งลูก เก็บจากสวนเลยนะคะเนี่ย ฝนก็ตกด้วยค่ะ โขลกพริกค่ะ ตำก็เหมือน อันนี้ <laughs> เพิ่งตำครั้งแรก ทุกทีกินกับพริกน้ำปลา ใช้ให้เห็นค่ะ ค่อย ใส่น้ำตาลโขลกด้วยก่อน เพื่อจะโขลกง่ายขึ้น ไม่ใช่จะ โขลกยากกว่าตำถั่วอยู่ <laughs> เพราะว่าลูกก็ไม่ใหญ่ เสียงฟ้าคำราม <laughs> อันนี้เป็นผล ปีแรกครั้งแรก ที่สวน ลูกก็เลยไม่ใหญ่ โอ้ กามขึ้นเลย <laughs> อืม ได้อะเอาเท่านี้ก่อนนะ เอาไว้เคี้ยว <laughs> ปรุงรส ใส่ผงนัวหน่อยนะ แต่งกลิ่น ผงนัวไม่พอก็น้ำนัว น้ำปลาร้า จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะนี่ อันนี้ใส่พอแต่งกลิ่น ก็มีน้ำตาล น้ำเชื่อมละลายน้ำ น้ำตาล ต้มใส่น้ำเปล่ามาค่ะ เพิ่มความ กลมกล่อม มะนาว คลุกเคล้าคลุกเคล้า ว้าว ชิมก่อน อืม เปรี้ยวหวาน อันนี้ใส่พริกสดนะคะ นี่ ตำมาแล้วได้แบบนี้ <laughs> ตำอินทผลัม อันนี้ยอดอันนี้เอามากินดูกับดูค่ะ กินแบบเมี่ยง <laughs> ขออนุญาตใช้มือก่อนนะ ใช้มือ ว้าว อืม เข้ากันอยู่นะคะ กับยอดมะยม <laughs> อืม จับหนัว บ๊ายบายนะคะ ตำอินทผลัมค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ